แต่ว่าก่อนหน้านี้เคยประสบปัญหามาก่อนปัญหาอะไรคะ
หน้ายางไตนึ่งครับแต่ก่อนมันมี
ลักษณะมันเป็นยังไง
มันจะแห้งหน้ายางพอกรีดต้นยางมันไม่มีน้ำยางออกครับ
ค่ะ
เลยต้องหยุดทิ้งมันไปนะครับต้น
ก็คือทิ้งต้นไปเลยหรือยังไงคะก็คือว่าคือเราปลูกมาแล้ว
ครับครับ ใช่ครับ
แต่ว่าเรากรีดไม่ออกน้ำไม่ออกเลย
กรีดไม่ออกครับไม่มีน้ำยางออก
มันเป็นเพราะอะไรอะคะรู้ไหม
มันเป็นพวก ไอ้ รากมันดูดน้ำไม่ดูดน้ำยางมาไม่ได้ครับน้ำเลี้ยงลำต้นมันไม่มีมันก็เลยตาย
อืมก็คือว่ารากมันไม่ดีแล้วก่อนหน้านี้เรามีการแก้ปัญหายังไงบ้าง
ครับ ก็มาเริ่มมาใช้ บานเย็นนะครับมันก็ดีขึ้นมันก็สักพักมันก็มีน้ำยางออกมาใหม่ขึ้น
ตอนนั้นเราเจอกับปัญหาโรคยางตายนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ผลผลิตเป็นยังไง
ก็น้ำปริมาณน้ำยางก็น้อยค่ะ
น้อย
หลังจากที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์บานเย็น น้ำยางก็จะเพิ่มมากขึ้น เปอร์เซ็นต์ก็จะสูงขึ้นค่ะ
อือฮึ
ขณะที่กรีดหน้ายางก็จะนิ่มกว่า
อืม
ก็รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะค่ะ
ก็คือว่าตอนที่เป็นโรคหน้ายางตายนึ่งเนี่ยค่ะคือกรีดก็มีบ้างแต่ว่าได้น้อยใช่ไหมคะ
ครับน้อยมากมันมี แทบจะไม่มีเลยก็ได้ว่าได้ครับครับ
แทบจะไม่มีเลยก็คืออย่างนี้คือเป็นบางต้นใช่ไหมบางต้นก็มีบางต้นก็ไม่มีเลยใ
เป็นบางต้นครับ ครับ
ค่ะ
ช่ไหมคะพอเราเจอปัญหาแล้วเราก็คิดว่าน้ำยางมันไม่ได้แล้วเราทำยังไง
ครับ ก็มาใช้ผลิตภัณฑ์บานเย็นนะครับ
ค่ะ
ไป ก็บอกพ่นตามลำต้นบ้างราดน้ำดินบ้าง
อืม
น้ำรากมันก็ ทิ้งไว้สักพักก็ดีขึ้น
ค่ะ
ออกมาปกติเหมือนเดิม
แล้วเราก่อนหน้านี้คือเรารู้มาจากเพื่อนเกษตรกรเรารู้ไหมว่าไอ้ที่เราใช้เนี่ยมันจะช่วยเรื่องอะไร
ครับ ก็ลองดูครับ
ลองดูก่อน
ครับเขาบอกหน้าตายนึ่งมันจะหายก็ลองมาใช้ดู
อืม ค่ะ
มันก็ดีขึ้นได้ผลจริงครับ
ค่ะ แล้วก่อนที่จะใช้อันนี้เรามีการใช้อย่างอื่นมาก่อนไหมคะ
ก็ใส่ปุ๋ยปกติไม่ได้ใช้สารอะไรครับ
แต่ก็คือว่ายังไม่ดีขึ้น
ครับ
ก็เลยลองมาใช้บ้างอ่ะไหนๆก็ลองแล้วลอง
ครับลองมาใช้ ครับ
ใช่ค่ะ
มั่ง พอลองเสร็จก็ดี
ได้ผล
ได้ผลดีขึ้น
ได้ ผลนี่คือ ประมาณกันยังไงคะอาทิตย์หนึ่งหรือว่ายังไงบ้าง
สักทิ้งประมาณนะครับประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
ก็ ลองกรีดมันดูอีกว่ามันจะออกมาไหมก็ออกมา
ก็คือจากการที่เราใช้เนี่ยก็คือยังเป็นลำต้นเดิมอยู่ใช่ไหมคะ
เริ่มต้นเดิมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราก็มีการปรับเปลี่ยนวิธีมาดูแลอีกแบบหนึ่งแล้วก็ในลำต้นเดิมพอเรามากรีดอีกครั้งหนึ่งว่ายังไงคะผลผลิต
ครับ มันก็
ก็จะมีน้ำยางออก
เราตอนนั้นรู้สึกแปลกใจไหมว่าเอ้ยอะไรเนี่ยออกได้ไง
ก็จากที่ข่าวลือมันก็เป็นเรื่องจริง <laughs> ใช่ใช่
เราก็ก็ดีใจขึ้นมาเนาะพอเจอปัญหาแล้วเราได้น้ำยาง
ค่ะ
ค่ะแล้วคือยังไงคะน้ำยางมันเป็นยังไงลักษณะต้นเป็นยังไงบ้างคะ
มันก็ต้นมันคือมันสมบูรณ์ขึ้น
อืม
ใบก็ดกดำขึ้นนะครับ
ค่ะ
ดูก็
แล้วก็น้ำยางล่ะคะ
น้ำยางก็ออกมากขึ้น
แล้วหลังจากมาใช้นานไหมคะกี่เดือนถึงเดือนไหมพอเราหาวิธีมาอะไรเงี้ยถึง
ไม่ถึงเดือนครับ
อ๋อไม่ถึงเดือนแสดงว่าเราพอเจอปัญหาเราก็หาวิธีแก้ไขเลยใช่ไหมคะก็คือไม่ถึงเดือนแล้วผลผลิตตอนนี้กับตอนนั้นต่างกันเยอะไหม
ครับ ครับ ต่างกันเยอะครับ
เยอะยังไงคะ
ก็ตอนนั้นมันออกมาไม่น้ำยางทุกต้นมันก็ไม่มากครับเดี๋ยวนี้มันออกมาเยอะประมาณสัก
อืม
ไร่หนึ่งผมว่า แต่ก่อนออกประมาณ7 กิโลนะมันก็เป็น
อ่า
10กว่า
อ๋อก็คือว่าเยอะขึ้นใช่ไหมคะ
ครับเยอะขึ้นเปอร์เซ็นต์ยางก็ดีขึ้น
แล้ว ทั้งหมดเนี่ยพอเรามีการปรับเปลี่ยนวิธีการดูแลรักษาหมดโรคนี้หายไปเลยไหมคะ
หายครับหายไปเลย
หายทุกต้นเลยเหรอ
ทุกต้นเลยครับ
เหรอคะแล้วมีคนที่ใช้สารปรับสภาพดินเหมือนเราไหมคะแล้วแวกนี้พอเรารับซื้อเนี่ยเราได้มีการเปรียบเทียบไหมว่า
มีครับ ลูกค้าที่มาขายน้ำยางนะครับก็บอกเขาว่าของเราใช้นี่นะเขาก็เห็นก็เอาไปใช้กันเยอะเหมือนกันครับแต่นี้
อ่า ปกติเขาใช้มาก่อนหน้าเราหรือว่าเขามาถามจากเราไปคะ
มาถามจากเรา
ถามจากเราเพราะเห็นว่าคุณภาพน้ำยางเราหรือเปล่า
พอครับพอเขาเห็นมาเขาก็ถามว่าทำไมยางถึงออกเนี่ยครับเขาบอกเขาว่าใช้ผลิตภัณฑ์บานเย็นเนี่ยปรับสภาพดินตัวนี้มันก็น้ำยางก็ดีขึ้นนะครับ
เราก็แนะนำ อือฮึหลังจากที่เราเจอปัญหาเราก็มาปรับการบำรุงมันก็ดีขึ้นใช่ไหมคะ
มันออกมา ครับ มันก็ดีขึ้นยางออกขึ้นเปอร์เซ็นต์ก็ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เงินก็ได้มากขึ้น
เออ <laughs> อันนี้ชอบเลยใช่ไหมคะค่ะ